สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 27 พฤษภาคม 2568 นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตู 3 ค่ะ ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรค่ะ จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นไม้นะคะ วันอังคาร วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเข้าฝั่งประตู 3 ค่ะ ติดถนนพหลโยธินนะคะ นี่ไง ใช่ไหม
เต้คนต้องไปมองเป็นตัวเตี้ยนะ
เนี่ย
มองกับน้องแกมองกับน้องแกเยอะกับเยอะกับตาตัวเยอะแกมองกับ
ลีลาวดี
นะคะ
จ้า
ถ้าใส่นี้หนูขาย120ถ้าใส่ใหญ่ฝั่งหนูขาย150 บาท
อ๋อ อันนี้120 กระถางนี้
ใช่ค่ะ
ถ้าไซส์ข้างหลังก็150เหรอ
อันนี้ไม่ค่ะนี่คนละราคาอันนี้ต้นละ350
อ๋อ 350แต่ลีลาวดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็150
อ๋อ อันนี้ไงดอกเขา มีสีขาว สีชมพู ลีลาวดี ต้นลีลาวดี ถ้าประเทศลาวเขาเรียกว่าต้นจำปา เป็นสัญลักษณ์ของธงชาติประเทศลาวนะ คนละสายพันธุ์กันเหรอคะ
ใช่มันจริงๆมันเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าไม้มันคือแบบว่ามาใหม่มาเก่าอย่างเงี้ยเป็นไม้เก่าอย่างเงี้ยใช่
ดอก อ๋อ กระถางนี้500แต่ดอกเขาก็ สวยกว่ากัน
พวกนี้มันเป็นไม้พุ่มใหญ่นะคะ
ค่ะ ไม้พุ่มใหญ่เนาะ
ใช่
ส่วนนี้ชวนชมค่ะ ชวนชม นี่เป็นชวนชม อ๋อ นี่ไงเขามีลีลาวดีใบด่างด้วยเนี่ย ลีลาวดีด่าง
200ค่ะมีหลายราคาค่ะ
อ๋อ มีกระถางด่าง200หลายราคา แล้วแต่ขนาดไซส์อ่ะ ส่วนโซนนี้จะเป็นไม้ดอกค่ะ โซนนี้เป็นไม้ดอกค่ะ นี่นะคะ นี่ออกไปข้างหน้านี่ก็เป็นถนนพหลโยธินค่ะ ข้างบนเป็น BTS ค่ะ การเดินทางก็สะดวกค่ะ มา BTS ก็ได้ค่ะ
เอาเดี๋ยวแม่ค้าห่อให้ ขาวมีนะเนี่ยค่ะขาว ไม่หลังนี่ไงคะ ขาว มันจ้างกันไหนเดียว 300 300
ดอกนี่สวย
250 400ถ้าต่างจังหวัดก็350รับต้นอะไรดีจ๊ะ
รอบนี้ผีเสื้อไม่มีเลยนะ
ไม่มีอะจ้ะ
ไม้ดอกกระถางละ20นะคะ บานชื่นแคะก็กระถางละ20ค่ะ มีออนเงินดอกม่วง น่าจะเป็นโฮย่า โฮย่าข้างใน ดอกโฮย่า นี่ ใช่ โฮย่า
เซฟ
เดฟกระถางละ70
เหมือนฤาษี เขาฤาษี
เขาฤาษีเดฟเศรษฐีนี่ไงเขา บอกอยู่เดฟเศรษฐีกระถางละ60อ๋อมีเดฟเศรษฐีเดฟเป๋าตุง นี่โฮย่า ดอกโฮย่า ว้าวแมว นี่เป็นปุ๋ย นี่ไงปุ๋ย นี่ ปุ๋ย แล้วก็อันนี้กาบมะพร้าวสับดิน20 บาท ดินจัมโบ้50โอ้โห ดูดิ เนี่ย จะจัด นี่เขายังไม่ได้จัด ดอกพุด ดอกพุด ไม้จันหอม ไปเดินต่อค่ะ ดูบรรยากาศ กระถางละ100กระถางละ200ไซส์นี้ เนี่ย200กระถางไซส์เล็กลงมาหน่อย หัวละ150จัมโบ้ ต่อค่ะ นี่ดอกเข็มค่ะ โกศลก็เยอะนะ ดอก โห นี่อันนี้ต้นอะไรคะ
ยี่เข่งจ้ะ
ยี่เข่ง ต้นยี่เข่ง กระถางใหญ่เท่าไหร่คะ
100 เดียว
100 เดียว แล้วถ้าไซส์เล็กเหรอพี่
ขายราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันใช่ไหม
แค่อันเล็กที่มันตัด
อ๋อตัดพุ่ม ทุกสีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ปกติสีแดงมันจะแพงกว่า สีแดงเข้มอะค่ะ
อ๋อแดงเข้มนี้ค่ะ โฮย่าค่ะโฮย่า เมื่อกี้ดอกยี่เข่ง ดอกยี่เข่งกระถางละ100ดูดอก นี่
เออมีดอก
ยังไงดอก อ่ะเดินต่อค่ะ ไปดูต่อนี่น่าจะดอกเข็ม นี่เข็ม ค่ะ เข็มเข็มด่าง เข็มด่างขาว
การจะลดน้ำเนี่ย
เอ้า โลเปิดน้ำอ่ะที่นี่รดน้ำอ่ะ
ไม่ขายได้ไหม
สวย
นะ
หรือว่ายังไม่ต้องลดเยอะ เพราะวันนี้เดือดอ่ะ
ก็ได้โอเคอบองเซ่
เราก็ไม่ลด ที่แห้งไม่เน่า ที่ขนาดแห้งเรายังเน่าเพราะฉะนั้นที่ลดอีกเราว่าไม่เหลือ
อืม
เป็นเลโน่
สอบถามไหมนะครับ
ค่ะ
ซื้อได้ดีครับ
แล้วก็จะมีดอก
ดอกสีขาวดอกเหมือนลีลาวดี
ไม่ชอบผล
ครับ
อ๋อมีดอกสีขาวด้วยเหรอ เวลาเขาจะออกดอกเป็นสีขาว
มี ต้นใหญ่ๆก็มี โอ้อาร์เกเล่
เอากระเวที่ดูอยู่เนี่ย
วิกตอเรีย ต้นนี้คงจะ ราคาเท่าไหร่วิกตอเรียเนี่ย
อะไรนะครับ
8,000ค่ะ
8,000
ดูสีเขาดิ สวยมาก
500
500กระถางละ100
100
ใช่ ดูนี่เขาออก
ใช่ครับ
โอ้สวยอ่ะ
เมมแมมแมมแมมนกโคนี่โคแดง
โคแดง
ใช่
ไม่เอาน้ำค่ะ
ไม่เอาน้ำ
โซ่ทอง นี่ โซ่ทอง พวงดวงใจ ไป เดินต่อค่ะ เดินกลับ เมื่อกี้เดินฝั่งขวา คราวนี้เรามาเดินฝั่งซ้ายนะคะ จากประตู3ค่ะ อืม โอ้ยดอกพุธ หอมดอกพุธ สวัสดีค่ะ มอน มอนสเตล่า ไอคอน
ไทยคอนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แอนเทอเรียม
กล้ามกุ้งด่างเหลือง
ก้ามกุ้งหรือก้ามปูคะ
ก้ามกุ้งค่ะ
ก้ามกุ้ง
ฟลอริดาบิวตี้
ด่างเหลือง
นี่กวักแคะเหรอครับ ราคาเท่าไหร่ครับกวักแคะ400
นี่ดอกยี่เป็ง ยี่เข่ง มีหลายสีอ่ะ ตอนนี้อะไรนะเขาเรียกรักแรกพบเหรอ ไปเดินต่อค่ะ โหย่าข้างหน้า โอ้โฮย่า โฮย่านะคะโฮย่า โอ้ นี่ค่ะ โฮย่า ที่เหลือ
ตอนแรกจะเอา2 ลิตรแต่เขาบอกวันนี้หมด ซื้อมาให้แล้ว ได้ ที่ผมไปดูรีวิวมาบอกว่าอร่อยกว่า รสไม่เหมือนกัน ยังอยู่สตูอยู่เลยอ่ะ ฝากฟาร์มซื้ออยู่ ไม่จริง เมื่อวานเดินไปตลาดนัดมา
โอ้
ซื้อโค้ก แม่งโค้กแบบตากแดดมา
มันเป็น
ไม่มีแช่เย็นแล้วเทใส่น้ำแข็ง
อ่ะเดินต่อค่ะ เดินลุยต่อ กวัก เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าแคะ
สอบถามได้นะครับ
จ้า
พริกครับพริกญี่ปุ่น
หนมพริกญี่ปุ่น
ขายไงครับ คู่ละ100
โอ้ชื่อต้นเพมหน้าเหรอ เบญจมาศเงิน ต้นเบญจมาศเงิน ใช่ แต่ภาษานี่ไง ดอกมะลิ กุหลาบกุหลาบ ชบาแล้วค่ะชบา
สวัสดีครับชบาต้นละเท่าไหร่ครับ
120จ้า
อ๋อ120ทุกต้นเลยครับ
กระถางละ120ค่ะทุกสีทุกต้น ชบาชบา
ใช่
อู้ดูดอกตูมเต็มเลยกระถางเนี้ย
โอ้นี่ดอกสีม่วงอะไร
ใช่ดอกสีม่วง
มาดูตรงนี้
สวยจังอะ เป็นพุ่มเลย ดอกสีม่วง นี่กุหลาบหิน ตรงนี้เป็นกุหลาบหินค่ะ รถติด รถติด อุ้ยดอกกุหลาบ
คือ เทโนเลีย โนเลีย นี่พี่ ได้1,000พี่ มีหลายหน้ามีผมมีสามตัว แต่ว่าอีกตัวนึง ก็จะเป็น ได้ครับ
ชมดอกกุหลาบ อันนี้ อ๋อ นี่ต้นล่ำซำต้นราชพฤกษ์ มะกอกป่า ต้นเพกา มะค่าโมง มีเงาะละมุดมาเลก็มีนะเนี่ย ผลยาหวานกรอบ ขนุน โอ้ ทุเรียน ทุเรียนหมอนทอง
เรียนหมอนทอง
นั่นไงต้นยี่เข่ง ยี่เข่งเยอะ
อะไร อะไร พุดกุหลาบ ไม่ได้เอามา
ต้นสตาง ดูเขาดอก
ยี่เข่งต้นอะไร
มะลิซ้อน พุดซ้อน ยังไงต้นรักแรกพบที่เมื่อกี้ โอ้โซ่ทอง อันนี้โชค9ชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมชอบครับ
250อ๋อมีหลายขนาด
มันขึ้นอยู่กับสี
ใช่
สีกะลา
สีกับลายเขา
ใช่
โอ้
ไม้เมล็ดผสม
ใช่ครับไม้เมล็ดจะมีต้นนี้ครับที่เป็นไม้หน่อ ใช่
เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
แอนโทเรียม
แอนโทเรียม
ใช่โชคเก้าชั้นเขาอยู่ตระกูลแอนโทเรียม
อยู่กับแอนโทเรียม
ใบเขาจะตัด1,200นี่ก็ใช่เหรอคะ
ครับผมอันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
แต่สีเขา
แต่สีมันจะเป็น
ไม่กระจายนะ
ออกขาวเหลือง
ออกขาวเหลือง อันนี้กระถาง12 นิ้วไหมเนี่ย
กระถาง12 นิ้วครับ
ต้นนี้อยู่ที่1,500ค่ะเนี่ย1,500กอใหญ่ๆเลยเนี่ย โชคเก้าชั้น นี่ก็สีสวย ส่วนเนี่ยพี่เขาบอกเป็นอะไรนะอเมซอนใช่ไหม
เป็นอเมซอน
อเมซอน อันนี้เป็นตระกูลอโกนิมา
โอนิมา
อโกนิมา
สอบถามได้นะครับ
อันนี้ก็กวักด่างมั้งนี่พี่
ครับตัวนี้ก็จะเป็นด่าง
กวักด่าง
เหลืองครับ
ด่างเหลืองเหรอคะ
ครับ
แล้วส่วนตัวนี้
ก้านจะด่างมันก็ด่างเหลืองเหมือนกัน
ด่างเหลือง โอ้ด่างทุกใบเลย
ตัวนี้จะด่างทุกใบ
โอ้ยนี่สีสวยมาก
ตัวนี้ก็ด่าง
ดูลายหลังใบดิ